ตอนเด็กน่ะหนูอะเป็นคนที่ชอบเล่นซ่อนแอบรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญดีทำให้คนอื่นว้าวุ่นได้ก็คือสมมุติว่าคุณพ่อกับคุณแม่ไม่อยู่ที่บ้านลิลี่ก็จะชอบไปซ่อนตัว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าใต้ผ้าห่มหรือแอบเกาะอยู่ตรงหน้าต่างให้คุณพ่อคุณแม่กลับมาไม่เจอลิลี่เพื่อให้เขากระวนกระวายใจจนเขาร้องหาเราแล้วเรารู้สึกว่าโอเคแบบน่าจะถึงเวลาอันพอเหมาะแล้วพอควรแล้วเราค่อยออกมา <laughs> ใช่เกาะอยู่ตรงหน้าต่างคือมันจะเป็นหน้าต่างใช่ไหมเงาแล้วมันก็จะมีผ้าม่านแล้วตอนนั้นน่ะตัวมันก็ยังกระเปียกอยู่ก็คือไปเกาะอยู่ตรงหน้าต่างเพื่อให้ผ้าม่านน่ะมันบังใช่แล้วเขาก็จะไม่เห็นเราแล้วคุณแม่ทำไงคุณแม่ก็แบบลิลี่ ลิลี่ลิลี่อยู่ไหนลิลี่อยู่ไหนแล้วเขาก็จะกระวนกระวายใจแล้วเขาก็จะนั่นแหละแล้วส่วนสุดท้ายเราก็ค่อยเปิดตัวแต่ว่าด้วยความเป็นแบบนั้นเรารู้สึกว่าเราพึงพอใจมากๆเลยเราก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆพอเราทำต่อไปเรื่อยๆรู้สึกว่าคุณแม่ก็ไม่เห็นถึงความสำคัญของเราแล้วเพราะว่าเขาไม่ตามหาเราแล้วตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาถ้าเราหายไป <laughs> เขาก็ไม่ตามหาเราแล้วหนูก็เลยยอมแพ้ต่อการซ่อนในที่ต่างๆ ตอนเด็กๆอ่ะลิลี่ชอบทำแบบน้ำท่วมบ้านนะเพราะว่าลิลี่ชอบเปิดน้ำทิ้งไว้ <laughs> แล้วน้ำก็จะท่วมบ้านทั้งบ้านเลย หนูก็เลยจะโดนแม่ตีเพราะหนูชอบทำน้ำท่วมบ้าน <laughs> หนูชอบแบบเปิดน้ำทิ้งไว้น่ะเวลาแบบซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่เวลาซักผ้าน้ำมันก็จะท่วมๆหน่อย <laughs> หนูบางทีหนูก็สงสัยนะว่ามือหนูอะทำมาจากน้ำมันหรือเปล่าเพราะว่าหยิบอะไรแตกทุกอย่างเลยหมายถึงว่าหยิบอะไรแล้วก็ทำหล่นแตกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะขวดซอสมะเขือเทศขวดใส่น้ำมันแม้กระทั่งแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวาน
แตงโมที่ถืออยู่ในมือก็สามารถหล่นได้ หนูไม่เข้าใจว่ามือหนูมันเล็กหรือมันลื่นหรือมันอะไรแต่ว่าถืออะไรมันก็ชอบจะร่วงตลอดเลยอะไรเงี้ยมือมันชอบลื่นขนาดแตงโมลูกใหญ่ๆยังหล่นได้เลยอ่ะใช่แตงโมยังร่วงเลยเงี้ย อันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ดื้อนะมันก็แค่หล่นอ่ะก็ไม่มีใครอยากทำให้ของในมือมันหล่นใช่ไหมอันนี้หนูก็ไม่ได้ดื้อนะ วีรกรรมดื้อๆหรอ ไม่มีอะไรเล่าเลยอ่ะปกติเราก็เป็นคนดีซะด้วยสิว้าวุ่นเลยเงี้ย
ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
ถ้าดื้อหนูเข้าใจความหมายของคำว่าดื้อว่าถ้าดื้อมันคือความตั้งใจของเราว่าที่แบบว่าเราตั้งใจจะซนส่วนใหญ่หนูก็มีแต่อะไรที่ไม่ได้ตั้งใจทั้งนั้นแบบว่าแบบทำโทรศัพท์คุณแม่หล่นน้ำทำไข่ระเบิดในไมโครเวฟ หุงข้าวแล้วลืมกดหม้อส่วนใหญ่มันมีแต่อะไรเทือกๆนี้อ่ะลืมปิดเตาแก๊สลืมเอา ของกินใส่ตู้เย็นจนน้องเสีย มันมีแต่อะไรที่มันไม่ได้ตั้งใจนะ